ค่ะดิฉัน ทีเชอร์ซาร่านะคะ วันนี้อยู่ในชุดสมบูรณ์แบบเหมือนเชฟใหญ่เลยนะคะ แต่ไม่ได้มาทำครัวหรือทำอาหารค่ะ แต่เราหยิบวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างจากครัวออกมานะคะ ก็ เอ่ออันนี้อะไรคะ กล้วยค่ะ banana ค่ะ อันนี้อะไรคะ rice ข้าวค่ะ อันนี้มะขามค่ะ tamarind ค่ะ อันนี้ อ่า แตงกวา cucumber milk อ่า milk นม honey อ่า น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ kaffir lime อันนี้ก็มะนาว lime วัสดุอุปกรณ์นี้เป็นวัสดุธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ หาได้จากครัวง่ายๆ แล้ววันนี้ถ้าไม่เอามาทำกับข้าวเอามาทำอะไร จะทำให้ หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นหญิงสาวสวยประดุจดังเจ้าหญิงตั้งแต่หัวก็คือเส้นผมนะคะ ลงมาจนถึงปลายเท้า ตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้สูตรแรกของเรานะคะ สูตรเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ สูตรของดิฉันก็ไม่ยากเลยค่ะ เราจะมีไรซ์ข้าวนี่แหละค่ะนะคะ เนี่ยประมาณนี้แล้วเรามาซาวค่ะ ซาวข้าวนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาแต่น้ำซาวข้าวนะคะ เราจะเอาประมาณขนาดไหนคะนะคะ ก็ประมาณเกือบเต็มนี้นะคะ เกือบเต็มเลย เราจะได้น้ำเยอะๆเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้แหละนะคะ เราก็จะมาซาวเป็นน้ำซาวข้าว เราจะเอาน้ำซาวข้าวมาทำอะไรคะ เป็นส่วนผสมอันหนึ่งของการบำรุงเส้นผมนะคะ ในข้าวมันก็จะมีพวกวิตามิน บี ใช่ไหมคะ วิตามินนี้แหละจะช่วยบำรุงเส้นผมของเรานะคะ ให้สลวยสวยเก๋นะคะตอนนี้ดิฉันก็รับภาระเป็นแม่เจ้าสาวนะคะ ในไม่ช้านี้กำลังจะมาทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าสาวใน เร็วๆนี้ ในหนึ่งอาทิตย์นี่แหละนะคะ ที่เขาเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆเนี่ยเป็น เจ้าหญิงนะคะ ในไม่ช้านี้เราได้น้ำซาวข้าวแล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วนี่คืออะไรคะอ่า kaffir lime เนี่ยเราก็จะผ่ามันนะคะ ใช้ประมาณสิบลูกค่ะสิบลูก น้ำขนาดเนี่ยหนึ่งลิตรนะคะ เราใช้ประมาณสิบลูก เราหั่นไปเลยค่ะ หั่นหั่นหั่นให้ได้ประมาณสิบลูกนะคะ อ้าวหั่นหั่นหั่นให้ได้สิบลูกนะประมาณนี้สูตรแค่นี้เองนะคะ สูตรแค่นี้เองไม่ยาก เสร็จแล้วเราเอาไปต้ม นะคะ เอาไปต้มนะ เราต้มนะคะในไฟปานกลางนะคะจนมันเดือดนะคะประมาณสักสิบนาทีเราก็ลดไฟลงแล้วเราก็ทิ้งไว้ หนึ่งคืนค่ะให้มันเย็นลงแล้วเราก็กรองเอา มะกรูดออกค่ะกลายเป็นน้ำแบบนี้มาค่ะ นี่ ผี สีมันสวยใช่ไหมคะสีสวยอันนี้เราเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เป็นครีมนวดผมนะคะหลังจากสระผมปกติธรรมดาเสร็จแล้วเราไม่ต้องไปซื้อครีมนวดผมค่ะใช้อันนี้นวดผมนะคะ ในการนวดถ้าจะให้ได้ผลน่ะควรจะเหมือนกันหมักไว้สักสิบ สิบห้านาทีหรือถึงยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะตามใจชอบแล้วแต่เวลาเรามีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ล้างออกตามปกติเราจะพบว่าผมของเรานุ่มสลวยแล้วก็มีกลิ่นหอมของมะกรูดเพราะมะกรูดนี้นะคะ ผิวที่ขรุขระนี้มันมีสารที่จะทำให้มันมีกลิ่นหอมออกมาแล้วมันก็จะช่วยลดพวกรังแค ทำให้อ่าแล้วก็รสเปรี้ยวของมันทำให้ผมของเรานิ่มสลวยนะคะ นี่ เราจะเห็นว่านี่เมื่อมาเราจะมีกากมันด้วยนะคะ กากของมันนี้รู้ไหมว่ามีประโยชน์ยังไงนะคะประโยชน์อันแรกคือเนื่องจากมันยังมีความเปรี้ยวอยู่เราสามารถที่จะเอาไปใส่กับผ้าขาวบางนะคะมัดมัดมัดแล้วเอาไปขัดผิวได้อีกนะคะนี่คือประโยชน์ของมันค่ะ เราจะเห็นว่ามะกรูดสามารถได้ทุกส่วนเลยนะคะเนี่ยอันนี้เฉพาะผลมะกรูดนะคะ เกี่ยวกับผมยังไม่หมดค่ะเพราะว่าเรามีหลายสูตรค่ะสูตรนี้เราเรียกว่าสูตรทำให้คนที่ผมแห้งแปะแตกปลายนะคะกลับมาดีขึ้น ผมมันจะดูมีน้ำมันนะคะนี่เหมาะสำหรับ เจ้าสาวในอนาคตคนนี้มากเลยนะคะเพราะว่าผมของเขาเริ่มแตกปลายเพราะไปทำสี กัดสีอะไรบ้างนะคะตามสไตล์ของ เด็กสาวอย่างนั้นแหละค่ะดังนั้นเราก็ใช้น้ำน้ำมันมะพร้าวนี่แหละ coconut oil ค่ะนี่แหละไม่ยากเลยแค่เราเอาไปชโลมตามใจชอบเลยนะคะอยากให้มันมันแค่ไหนเราก็ประมาณประมาณประมาณเอานะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก็ได้ชโลมให้ทั่วผมแล้วก็หมักไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะสระผม อันนี้ต้องหมักก่อนสระผมนะคะ พอหมักอันนี้เสร็จแล้วก็สระสระเสร็จเราก็จะใช้มะกรูดที่เราทำไว้นั่นแหละค่ะ มาเป็น น้ำยานวดผมนะคะ อ่าตอนนี้มาสูตรเกี่ยวกับใบหน้านะคะ อันนี้คืออะไรคะ ฮันนี่นะคะอ่าก็คือน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ น้ำผึ้งเป็นอะไรที่มันสารพัดประโยชน์เลยนะคะ อันนี้ก็ตามใจชอบจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเอามาพอกหน้าค่ะ เป็นสูตรเกี่ยวกับใบหน้าของเรามาพอกหน้าของเราได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ผสมอะไร แต่ถ้าเราไม่ผสมอะไรเลยนะคะ มันจะเหนียวหนืดมากนะคะ คือเราจะทนไม่ไหวเองนั่นเองนะคะ สูตรที่ทำให้ความหนืดลดลงก็คือไล่มะนาวนะคะ เราก็ผ่าซีกนะคะ อันนี้ เราอยากให้ความหนืดมันลดลงนะคะ เราก็บีบมะนาวไปประมาณสักครึ่งลูกก็พอ เพราะว่าที่ใส่น้ำผึ้งไม่เยอะนะคะ ก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะ มะนาวนี้ก็ช่วยมันจะมีวิตามินซีใช่ไหมคะ มันก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ วิตามินซีเนี่ย อ่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรรู้สึกว่ามะนาวมันจะเยอะไปหน่อยนะคะ ใส่อันนี้อีก เดี๋ยวไม่สวยค่ะอ่าเนี่ยน้ำผึ้งก็ใส่ไปอีก เราก็จะหมัก อ่าคนผสมกัน แล้วก็เอามาพอกหน้าเต็มหน้าเลยนะคะ แต่ข้อควรระวังคือเรายกเว้นตรงรอบดวงตานะคะ เพราะว่ามันเป็นผิวที่บอบบางมาก แล้วก็รอบริมฝีปากนะคะ เราเว้นไว้ เราเว้นไว้ แต่ตอนที่เราเว้นไว้เราหมัก อืมเราเราเราพอกใช่ไหมคะ เราพอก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 เต็ม ส่วนดวงตาเรารอบๆนี้เราไม่ได้พอก แต่เรามีสูตรสำหรับดวงตาค่ะ cucumber แตงกวาค่ะอ่าแตงกวานี้เราก็มาหั่นเป็นแว่นค่ะ แว่นใหญ่ๆนะคะ หรือบางๆก็ได้ อันนี้ตามชอบใจเลยนะคะ เรามาหั่นนะคะ แต่ถ้าได้แตงกวาลูกใหญ่ๆเท่าดวงตาเราก็จะใช้แค่แว่นเดียว แต่อันนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่แบบนี้ก็อาจจะใช้ แว่นที่มันใหญ่ขึ้น หรืออีกวิธีหนึ่งเราอาจจะสับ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 นะคะ หรือปั่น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 แล้วบีบเอาแต่น้ำนะคะ ของแตงกวาเนี้ยบีบเอาแต่น้ำแล้วเราก็มาชุบกับสำลีน้ำของแตงกวาชุบสำลีแล้วเราเอามาโปะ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 ตาของเราหลับตาพริ้งนอนสบายใจเฉิบสามสิบนาทีล้างออกค่ะ ผิวกระจ่างใสหน้าปิ้งทันทีค่ะ ค่ะ สูตรต่อไปค่ะ สูตรผิวขาวเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะ สูตรนี้ ผิวเราจะขาวนวลสว่างค่ะ ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ นี่คือ turmeric ขมิ้นค่ะ อันนี้ tamarind มะขามค่ะ นมค่ะ milk นะคะ อ้าว ทั้งสามนี้เราจะทำอะไร อันนี้ประมาณเราจะใช้ มะขามเปียกประมาณหนึ่งกำมือนะคะ แล้วแต่ต้องการว่าเราต้องการที่จะพอกตัวเยอะแค่ไหนนะคะอืม แล้วก็คนที่พอกนั้นตัวเล็กตัวใหญ่เราสามารถเพิ่มปริมาณได้ตามใจชอบเลยค่ะ แตนต่อไปเราจะใส่นมแทนนะคะ สูตรนี้ไม่มีการใส่น้ำเพราะว่าในนมนี่มีน้ำอยู่แล้ว เหมือนที่เขาบอกว่าบำรุงด้วยน้ำนม นอกจากเราจะกิน เพื่อ ให้ร่างกายของเราแข็งแรงประกอบไปด้วยแคลเซียมสูงแล้วนะคะ เราสามารถที่จะมาเป็นสูตรความงามนี่ได้ค่ะ แล้วเราก็ขยำขยำค่ะ อ้าวไม่พอนะคะ ก่อนที่ขยำขมิ้นค่ะ ผงขมิ้นนี้เขาทำมาจากขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นชันนะคะ เราใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ สูตรขมิ้นชันนี้จะบอกว่าเป็นสูตรที่ได้รับ การยืนยันกับจากคุณยาย คุณยายคือแม่ของดิฉันเองนะคะ ได้เล่าให้ฟังว่าสมัยคุณแม่ยังสาวนะคะ คุณแม่ก็จะทาตัวด้วยขมิ้นนี่แหละนะคะ แต่ตอนนี้เรานอกจากมีขมิ้นแล้ว เราก็ยังมีมะขามเปียกแล้วยังมีนมอีก เยอะกว่าสมัยคุณแม่ยังสาวๆอีกนะคะ เราต้องสวยกว่าคุณแม่ดิฉันตอนสาวๆแน่นอนนะคะ คุณแม่เล่าให้ฟังว่านะคะ สมัยก่อนก็จะมีสูตรขมิ้นแบบนี้นะคะ เป็นผงแบบนี้แหละ สามารถที่จะเอามาทาตัวนะคะ พอหลังจากทาตัวแล้วเราก็จะมีผิวที่สวยนะคะ ขมิ้นนี้จะช่วยลดอาการอักเสบด้วยนะคะ ของผิวหนัง ผิวหนังเราที่แบบมีอาการแพ้หรืออักเสบ ขมิ้นนี้ก็จะช่วยได้นะคะ น้ำนมก็ช่วยบำรุงผิวค่ะ แล้วก็มะขามเปียกนี่มันจะมีรสเปรี้ยว แต่รสเปรี้ยวของมะขามเปียกนี่จะน้อยกว่า มะกรูดหรือมะนาว ดังนั้นสำหรับผิวของเรามันอาจจะถ้าใช้มะกรูดหรือมะนาวมันอาจจะแพ้นะคะ เราใช้มะขามเปียกก็จะดีกว่าอันนี้ อ้าว คุณคุณแม่เล่าให้ดิฉันฟังต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเล่าต่อนิดนึงนะคะ อยากเล่าค่ะ คุณแม่บอกว่าเมื่อสาวๆเขาใช้สูตรมะขาม มะขาม บางครั้งก็มีมะขามเปียกแล้วก็กับ ขมิ้นแบบนี้แหละนะคะอ่ากับนมแบบนี้แหละบางครั้งนะคะแล้วแต่ตอนนั้นมันจะมีอะไรนะคะตามมีตามเกิดสมัยคุณยายนะคะยังสาวก็รู้สึกท่านก็อ่าใช้สูตรแบบนี้แหละสูตรธรรมชาติแล้วก็ทาตัวหลังจากทาตัวแล้วก็ล้างออกเมื่อล้างออกแล้วมันก็จะมีสีเหลืองๆของขมิ้นติดตัวอยู่นะคะการที่มีสีเหลืองๆของขมิ้นติดตัวอยู่แสดงว่าเราได้บำรุงผิวแล้วค่ะไม่ว่าไปที่ไหนก็จะทำให้หนุ่มๆมองค่ะมองแล้วก็จะบอกว่าเออคนนี้น่ะสวยรู้จักบำรุงผิวให้ผิวดูขาว เหลือง นวลประมาณนี้นะคะแต่สำหรับพวกเราเนี่ยถ้าผิวของเราเนี่ยได้น่าน่าจะดีแล้วนะคะน่าจะ พอประมาณแบบนี้เหนียวเหนียวเป็นครีมแบบนี้แล้วเราก็เอามาพอกได้เลยนะคะมาพอกได้เลยเนี่ยพอพอกเสร็จตัวเราก็จะ ต้องล้างออกอันนี้พอกไว้ประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีอันนี้แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เราอยากจะพอกนานแค่ไหนก็ได้ค่ะอ่าแต่ตอนพอกก็ระวังนะคะเพราะว่าสีเหลืองๆจากขมิ้นถ้าตกใส่เสื้อผ้าแล้วมันจะอาจจะซักไม่ออกเพราะว่าขมิ้นก็เป็นยาย้อมผ้าชนิดหนึ่งที่ทำให้ซักออกยากนะคะเสร็จแล้ว เมื่อเราล้างออกนะคะเราล้างออกถ้ายังมีส่วนที่เป็นเหลืองเหลืองอยู่ไม่ยากเลยค่ะสูตรเดิมของดิฉันที่ดิฉันเล่าให้ฟังก็คือมะกรูดที่เราเอาไปต้มจนเป็นน้ำสำหรับ น้ำสำหรับชโลมผมนะคะหรือหมักผม หลังสระผมนั่นแหละนะคะเราเอาสูตรนั้นแหละมาใส่กับผ้าขาวบางแล้วก็ขัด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 อีกนะคะความเปรี้ยวจากตรงนั้นทำให้ผิวเราสวยด้วยทำให้สีเหลืองๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมที่ที่มันติดขมิ้นแล้วมันเหลืองใช่ไหมคะก็ก็จะออกไปด้วยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ผิวเราก็คงจะสวยเดี๋ยวดิฉันต้องขอตัวไปล้างออกก่อนนะคะจะได้เห็นว่าผิวมันสวยหรือยังนะคะ บายบาย